อ่ะนะครับนี่ห้องหนึ่งครับหนึ่งศูนย์หก เอาห้องเหมือนกันเด้เลยเหมือนห้องตะกี้นี่เลย
สาวโสดค่ะ
อ๋อห้องนี้สาวโสดห้องนี้เหมือนห้องตะกี้นี้นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งเอ้ยหนึ่งหนึ่งศูนย์ อ๋อสาวโสดสามคนอ๋อเหมือนกันเด้เลยอ๋ออยู่ใกล้ที่ กินข้าวด้วยง่ายเลยคราวนี้แม่
พี่คะแอร์เปิดได้
กดกดครูค่ะกดครู ครูครู กดยัง
ได้แล้วค่ะพี่
อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะสาวไว้นะบ๊ายบาย เอามาต่อกันอีกห้องหนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์ห้าครับอีกฝั่งหนึ่งของโรงแรมนะครับมันจะมีสองฝั่งเนาะลักษณะห้องก็เหมือนเหมือนกันนะครับ โอ้น้องใครวะ กับพี่บูเหรอครับสองคนเองเหรอ โอ้สบายเฉิบเลยคันนี้ แม่ในวิวโอ้โหวิวสวนด้วย โอ้โหเปิดแอร์สิ เออเปิดแอร์เปิดแอร์ เปิดแอร์ครับแน่ดูวิวสวนด้วยครับเออฝั่งนี้ดีด้วย เออ จะได้นอนไหมเนี่ย
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เหมือนกัน
เมาเมาน่าจะไอ้นี่เลยครับผม
อยู่ใกล้ห้องกินข้าวด้วยเมาแล้วก็ไม่ต้องไปไหนอะเดินใกล้ห้อง อ๋อเดี๋ยวไปดูห้องเราดูไปดูห้องเราต่อ
ว้า
เอามาดูห้องสุพจน์กันครับเอาโป้เว้ยโอ้ไม่ให้ดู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  โอ้โห โอ้พอดีไม่ให้ดูไม่ให้ดูไม่ให้ดูเร็ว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  ดูห้องน้ำดูห้องน้ำครับเอ้ยห้องน้ำใหญ่นะเนี่ยห้องน้ำใหญ่ อันนี้ห้องชั้นสองครับห้องชั้นสองโอ้โห นี่อยู่เป็นครอบครัวอยู่เป็นครอบครัวครับเตียงเดียว ข้างหน้ามี มีลานกิจกรรมเล็กๆนะครับเอาไว้ให้นั่งพักผ่อนโอ้โห โอเคเลยนะเนาะเอาไว้ให้เด็กหน่อย พอดีเลยเนี่ยก็สั้นเนี่ยส่วนนี้เป็นเด็กหน่อยเลยล่ะ โอ้ อันนี้ห้องใครห้อยโจ้เหรอ ไปดูห้อยโจ้ไหม ทำอะไรอยู่แก้ผ้าอยู่ป่ะเนี่ย ฮะ
พังผ้าเก็บเก็บผ้า
อ๋อนึกว่าแก้ผ้าอยู่โอ้
ไม่ใช่พี่
โอ้ โอ้อันนี้โจ้น้อยเต้แล้วก็วุ้นเส้นใช่ไหม โอ้ห้องน้ำก็นอนได้นี่ใหญ่ขนาดนี้ <laughs> นี่ จัดห้องให้เพื่อให้ออกไปเล่นข้างนอกได้นี่เด็กๆเออ เห็นไหมเออ มีเอาผ้าขาวม้ามาอยู่เนาะโอ้ยไม่เหมาะกับโรงแรมเลยเอาผ้าขาวม้ามาทำบ้าเลยวะ โอ้ อ๋อโอ้วิวดีด้วยวิวดี อ๋อโอเคไปเดี๋ยว เอามาดูอีกห้องหนึ่งครับห้องสองหนึ่งสามนะครับชั้นสองเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้ติดระเบียง มีเตียงเดียวทีวี โอ้โหนี่เป็นสัดเป็นส่วนเลยนะเนี่ย ฝั่งนี้เป็นอะไรเอ่ยห้องน้ำใช่ไหม ห้องน้ำเริ่มเทิมเลยโอ้โหใหญ่กว่าห้องฝั่งนู้นอีกนะเนี่ย
มีตู้ผ้าด้วย
ตู้ผ้าด้วยแล้วเอาผ้ามาไหม <laughs> เอาผ้ามาด้วยเอาผ้ามาใส่ด้วยเออใช้เขาให้คุ้ม โอ้โหแล้วนอน สองคนพอลูกอีกคนนึงโอ้ใช้ได้เลยห้องเอ้ยห้องนี้ใหญ่กว่าฝั่งนู้นว่ะ ใหญ่กว่าฝั่งนู้นใหญ่กว่าฝั่งนู้น
แนะนำแนะนำห้องนึง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูห้องนู้นนี้ต่อห้องนู้นนี้ อ่ะไปดูห้องสาวสวยเราอีกห้องหนึ่งครับห้องสองหนึ่งสอง ห้องสองหนึ่งสองอยู่อีกคนเนี่ย
ไอ้ยอดบอกว่าให้อยู่เป็นเดือนได้ไหมไม่ได้ถ้าใครจะขาย
เฮ้ย นี่หนึ่งหนึ่งเตียงใหญ่นี่ห้องนี้อ่ะไหนยิ้มให้กล้องหน่อยสิจ้านี่ดาวของ ดับเบิลยู พี เอส จ้าอ่า เนี่ยเฮ้ยทำไมห้องใหญ่กว่าชาวบ้านมีโต๊ะนั่งเล่นด้วยเหรอ
มีด้วยครับ
เฮ้ยทำไมไม่เหมือนห้องไอดาเล็กกว่านี้เหรอหรือพอๆกันวะ โอ้ตรงนั้นก็มีตรงนี้ก็มีเอาเอาโอ้โห ห้องห้องน้ำใหญ่ๆไปไหนเนี่ย <laughs> แม่งใหญ่กว่าห้องนอนอีกเอาเออเอาเอาเข้าไปเอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่ เออ โอ้โห มันดูโล่งไปเลยเนี่ยยอดอันนี้อยู่พี่แอนจัดให้อยู่แค่สองคนเองเหรอสองคนเนี่ยนะฮันนีมูนฮันนีมูนเลยเนี่ย อือหือดีใกล้ห้องประดาดาจะได้เอามาเล่นด้วยเนี่ย เออเดี๋ยวไปดูห้องอื่นต่อนะครับดูห้องอื่นต่ออ่า bye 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 อ่าดูต่อครับห้องสองหนึ่งหนึ่งครับติด
โสดโสดโสด
โอ้โอ้นี่ห้องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยห้องใหญ่เหมือนกันอาจจะ ไม่มี ซอกหลืบมากแต่ว่าห้องใหญ่มากอันนี้นอนสองคนนะครับแม่ลูก นอนสองคนอ่ะยิ้มด้วยยิ้มด้วยโอ้สองคน โอ้ใหญ่เกินนี่ เออใหญ่กว่าฝั่งนู้นอีกนะเนี่ยฝั่งนี้จะใหญ่หน่อยแต่ข้อเสียคือไม่มีระเบียงแต่ไม่เป็นไรเราเดินไปเล่นได้ห้องน้ำก็พอๆกันครับห้องน้ำพอๆกัน อ่า อ่ะพักผ่อนนะอ่าเดี๋ยวเจอข้างล่าง สองหนึ่งหนึ่งนะครับ อ๋อห้องสองศูนย์ห้าครับห้องน้องยุ้ยไม่เปิดไฟปะ เออ เปิดไฟหน่อยดิจะได้สว่างสว่างอ๋อ
โอ้โห
สองศูนย์ห้าอันนี้นอน
ออกกันมา
ห้องนี้นอนสามคนอะไรครับ เอาเบียร์เหรอ เฮ้ยเบียร์ใครอ่ะเบียร์เขาดิอ๋อลีมีลีโอ้เดี๋ยวขอกินสักแก้วหน่อยนะ
เร็ว
โอ้ฝั่งนี้เขาให้เด็กๆเล่นนะนี่
มอดมา
อาบังได้อาบังก็ออกมาเล่นนะ โอ้ดูระเบียงเนี่ยเปิดมานี่วิวสวยสุดเลยเนี่ยห้องยุ้ยเนี่ยนู่น
โอ้โหด้วย
วิวสวยสุด
ติดห้องเอาอะติดห้องเอาเนี่ย
มันเดินไปหากันได้เดินไปหากันได้
อ๋อเดินหาได้เหรอ
เดินไปหากันได้ครับ
โอ้น่าดูบรรยากาศ
เดินไปหากันได้ดูที
เอ๊ะไปเสียที่เปิดห้องให้
ไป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 โอ้ สามคน แช่ไว้ก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมากิน เอาอันนี้สองศูนย์หกนะครับสองศูนย์หกไม่เปิดไฟอีกแล้วทำไมชอบปิดไฟนี่มาเปิดไฟหน่อย เออ
เสรีนอนได้ไหม
อ๋อห้องพอๆกันอันนี้ห้องพอๆกันโอ้โห มันใหญ่เกินกว่าเสรีเสรีต้องนอนที่ที่พื้นแล้วเนี่ยไม่ ไม่ชิน ไม่ชิน
ยังห่วงเรื่อง
อ๋อนี่วิวเดียวกันวิวเดียวกันครับแม่หมอกกำลังมาเลย
ดีใจแล้วพี่อาจารย์
ห้องน้ำแบบนี้ไม่ไหวแล้วพี่
ฮะทำไมอ่ะ <laughs> อันนี้อยู่สองคนไหม สองคนสองคน
สองคนทำอะไรกันได้
สองคนสองคน
ไปเอ๊ะมอดไปดูห้องต่อไป มอดมาดิ
ไปครับไปดูห้องต่อไปครับดูห้องต่อไปครับ เอาห้องสองศูนย์เก้านะครับห้องสองศูนย์เก้า เป็นห้องเลขาเรานี่เอง บอยกับมอดปาดโถ บอยกับมอดดูบอยกับมอดมาดูบอยกับมอดนี่ให้มีให้ไหมนอนนี่มีที่นั่งเล่นโอ้โหมี sofa bed เตียง king size หนึ่งเตียง
เตียงคู่อีก
อันนี้มึงนอนด้วยกันด้วยเอาแล้ว โอ้โห
ไม้ ไม้นอนได้ไหม
อันนี้ห้องครัว
ห้องน้ำห้องครัวที่ไหนล่ะ
อาบทีละคนนะ
อาบทีละคน
เนี่ยเนี่ยเราได้เปรียบอย่างนะ
โอ้ใหญ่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 
เราไม่เราไม่ขนาดนี้หรอก
เออนี่มีมีมีระเบียงข้างๆด้วยโอ้ฝั่งนี้มีระเบียงให้ด้วย โอ้
ก็มี
นี่ระเบียงของห้องนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเฮ้ย โอ้วิวดีวิวดีโอ้รถบัสเราจอดอยู่นี่ครับรถบัสเราจอดอยู่นี่ โอ้โห
ทำไมห้องเราไม่มีอะไรมีแต่กำแพงวะเอ๊ะ
อ่ะช่างมันเถอะให้น้องๆเขาอยู่ดีๆเออให้น้องๆเขาอยู่ดีๆ เออ
ไปเอ๊ะชั้นสามอยากเร็วมากกับบอย
แต่ละคน กำลังปลื้มกับห้องพักบอกแล้วว่าเซอร์ไพรส์สุดๆครับอ่ะเดี๋ยวไปดูชั้นสามกันครับว่าเป็นยังไงต่อ
เข้าสวนไม่หร
อ่ะตอนนี้อยู่ชั้นสามนะครับห้องสามศูนย์สามนะครับห้องอีกสไตล์หนึ่ง
กดศูนย์ไปบอกเขากดศูนย์บอกเขาดูให้หน่อยจ้ะเรียน
ตู้เย็นไม่เย็นเหรอ อ๋อเดี๋ยว
เสียนี่ไง
มันเพิ่งเสียบมั้งเพิ่งเสียบเพิ่งเสียบเพิ่งเสียบโอ้โหไอ้ชั้นสามนี่ใช้ได้เลยเนี่ย
โอ้ยนี่นี่นี่
ชั้นสามใช้ได้ชั้นสามใช้ได้
หนูล็อกไว้
โอ้นี่กำลังตื่นเต้นกับห้องพักนะครับน้องๆผมก็ตื่นเต้นกับน้องๆไปด้วยเนี่ย
ไม่เกรงใจต้อง
เออ
แล้วผมก็ต้องเก็บไว้
โอ้โห
ทำไม
มันนอนแล้วเมาแล้วเมาแล้วนี่มีวิวด้วยเป็นไงครับ
ต้องนอนได้ไหมเนี่ย
สุดยอดจริงๆวิวแหม
ตอนนี้ก็อยู่คนต้องนอนอยู่
กางเต็นท์ได้อีกสามหลังเลยเนี่ย เอาไปไป นี่ชั้นสามนะครับสามศูนย์สามไป ไปครับดูต่อสามศูนย์สี่ครับสามศูนย์สี่ เอาดาสามศูนย์สี่
นี่ครับพี่เอก
พี่ไอ้ดูหน่อยเด็กห้องนอนห้องไหน
โอ้โหนี่ห้องใหญ่เลยนี่หว่าสำหรับวัยรุ่นนี่ มีสองห้องน้ำนะครับผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วดูไปตามภาพแล้วกันครับ มาเริ่มตั้งวงกันแล้ว อะไรวิสกี้อ่ะวิสกี้อ่ะอันนี้คืออะไรเอ่ย
เรากำลัง
โอ้ลาบดิบลาบดิบก้อยขมต้มแซ่บเต็มที่เลย ไม่เหมาะกับโรงแรมห้าดาวเลยมากินลาบดิบในนี้ แล้วห้องนี้ใครนอนเนี่ยพี่เนกวะเนี่ย ไหน ไปดูดิไปดูดิ
โอ้มันมีกี่ห้องเนี่ย
มันมีสองห้องเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยโอ้โหห้องนี้ก็เหมือนอีกห้องนึงแม่ เฮ้ยเกินไปแล้วนี่อีกสามเตียงสองเฮ้ยสองที่นอนสองที่นอนสามคน โอ้โห มีระเบียงตรงนี้อีกโอ้โหนี่มันสุดๆไปเลยเนี่ย เออมันสุดๆไปเลย สุดๆไปเลยครับ โอ้ดูระเบียงเขาดูระเบียงเขา แม่ดูวิวนู่นครับแม่ ไม่อยากจะพากครับหนังผี
สวยอันนี้สวย
โอ้โหห้องนี้ห้องใหญ่อยู่กี่คน สี่คนเองเหรอเฮ้ย
มาเขาบู
มันใหญ่เกินไปหรอไอ้บูขึ้นมานอนข้างบนเหรอ
บุญ
ไม่มีเพื่อนนอน
มันอยู่กับบักโอ๊ตแต่ว่ามันอยู่
อ๋อเดี๋ยวไอ้โอ๊ตก็จะไปจัดการกับ ทีวีมีสามจอเลยวะ อ้าวพยายามรักษาความสะอาดนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันข้างล่างสวัสดี
ไอ้ไผ่อยู่ไหนคะ
เอาต่อครับไปอยู่ห้องสามศูนย์หกครับสามศูนย์หก
ไอ้ไผ่อยู่ไหนไผ่
สามศูนย์หกมีสองเตียงสองเตียงเดียว
ไผ่ อันนี้ นอนได้ไหม
น้องนัทน้องยา แล้วอีกห้องหนึ่งอ้าวนี่มีอีกหนึ่งห้องเหรอ โอ้มีอีกหนึ่งห้อง มีระเบียงของตัวเองด้วยโอ้โหเฉพาะระเบียงนี้ก็นอนเล่นได้ประมาณ สิบกว่าคนแล้วเนี่ย
ยาขา
โอ้โหโอ้โห
ยาขา ยาอย่าไปดูห้องพี่แอนนะ
โอ้โหห้องเราชิดซ้ายเฮ้ยห้องน้ำมีสองประตูเอาแล้วไผ่นั่งขี้ดีๆด้วย เออเข้าไปแล้วต้องล็อกอีกห้องหนึ่งนะเข้าไปแล้วต้องห้องล็อกล็อกอีกห้องหนึ่ง เออ แต่เรานอนห้องนี้วะเนี่ย
ตอนนี้ครับผม
อ้าวแล้วปุยฝ้ายเอาไงเนี่ย
เดี๋ยวไอ้มาตีไปแล้วลงลงลง
<laughs> โอ้โอเคครับเดี๋ยวเจอกันห้องใหม่ เอาต่อด้วยต่อด้วยห้องเบอร์สามศูนย์หนึ่งนะครับอันนี้ต้องเป็นห้องนอนสวีทแน่นอนนี่ห้องสวีท สวีทจริงๆดูโอ้โห เย็นฉ่ำเลยครับเป็นไง นี่ห้องนี้ห้องสวีทไม่ต้องมีอะไรมากของห้องสี่เหลี่ยมแล้วก็ห้องน้ำดีๆพอ แล้วก็มีลานเอาไว้ดูวิวอีกแล้วดูเขาอยากให้ดูวิวจริงเลยเนี่ย เดินออกมาจากห้องดูดิครับ เพื่อนๆดูดิครับเนี่ย ดูวิวสิครับโอ้โหเขาสอยดาวอยู่ต่อหน้าเรานี่เองโอ้โหมีละอองฝนมาด้วย โอ้โหสุดยอดมากครับโรงแรมนี้ผมบอกเลยว่า คุ้มค่ากับการที่มาได้พักจริงๆครับ เราปิดโรงแรมเลยนะครับปิดโรงแรมเลยน้องๆนี่ดีใจมากน้องๆดีใจมาก
เปิดเดือนเย็นแล้ว ชั้นสามนี่ไม่น่ามียุง
โอเคนะครับเหนื่อยกับการรีวิวแล้วครับ อ่ะสวัสดีครับ
ถ่ายดูหน่อย
เอาไปเยี่ยมครับ
อ่ะเราไปดูห้องต่อไปครับสามศูนย์ห้า สามศูนย์ห้าห้องคนพิการ แต่อันนี้มันอยู่อยู่ชั้นหนึ่ง ห้องคนพิการ
ห้องคนพิการ
โอ้โห วิวสวนครับฝั่งนี้วิวสวนฝั่งนี้วิวสวน อ่าไม่ใช่วิวสันนะวิวสวน อ่า ตอนนี้ น้องๆแต่ละคนสนุกสนานกับการเดินไปห้องนั้นห้องนี้ไปดูห้องของของคนนั้นคนนี้เป็นอะไรแบบไหนสวยไม่สวยโอ้โหเดี๋ยวบ่ายสามครึ่งกินเหล้าข้างล่าง เออ อ่ะเดี๋ยวเยี่ยมเยียนห้องน้องๆแต่ละคนก่อน ต่อครับสามศูนย์สองสามศูนย์สอง สามศูนย์สองอะไรเอ่ยเอ้าชุดว่ายน้ำเหรออยากเห็นเหลือเกิน เปลี่ยนชุดว่ายน้ำไอ้ไก่ทำอะไรกินข้าวอยู่บนรถมันทำอะไรวะไม่กินข้าววะโอ้ โอ้ยวิวดีห้องนี้วิวดีอีกแล้วห้องนี้วิวดีอีกแล้วห้องน้ำก็เหมือนเหมือนกันนะครับห้องน้ำเหมือนเหมือนกัน
ฝั่งนี้ลมเย็นถ้าเปิดประตูลมเข้ากันห้องพี่
โอ้โห วิวดีวิวดี วิวสันด้วยวิวดีด้วยวิวสันด้วยนี่
ลมแรงมาก
เย็นจ้อยๆเลยครับแม่ สุดยอดสุดยอดดู ไปทำอะไรอยู่ฝั่งนู้น เออ เออเดินไปหากันได้เนี่ยระวังล่วงระวังล่วง นั่นดาดฟ้าชั้นสองนะครับดาดฟ้าชั้นสอง ดูครับ ระเบียงแต่ละห้องใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ข้างบนมีแค่สามห้องนะครับชั้นสามนะครับส่วนชั้นสี่นี่เป็นของเจ้าของมั้งเขาไม่เปิดให้เช่านะครับ น้องๆรู้สึกจะตื่นเต้นเหลือเกินเจ้านายก็ตื่นเต้นครับเห็นน้องๆมีความสุข ขออนุญาตนะ
ช่างเรื่องดูของไม่ผมเลย
เออสามโมงครึ่งได้เจอกันข้างใต้ กินเหล้า
แต่ชั้นสามใหญ่เลยนะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เป็นห้องสวีทห้องสวีท เอาสามศูนย์สี่สามศูนย์สี่ อันนี้เราทำอะไรกันเลยปาร์ตี้ยาอี ปาร์ตี้ยาอี เอา เดี๋ยวสามโมงครึ่งไปกินเหล้าข้างล่าง เออเออกินก่อน
เตะบอลได้เตะบอลได้เลย
กู กูเป็นลูกพี่มันไม่ไม่กูนอน
ไอเนกต้องนอนห้องใหญ่ดิ
เออ
อ๋อ
นี่ผมต้องการแอร์
เอาต้องการแอร์
แอร์ cover cover
โอ้ น้องๆทุกคนเกินครับเราก็ดีใจไปด้วย ที่น้องๆดีใจนะฮะ โอ้โหเต็มที่เลยเว้ย อ่ะ น่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามีอีกเดี๋ยวจะถ่ายให้อีกนะครับเดี๋ยวดูห้องน้ำแถม แถมนิดนึงครับแถมนิดนึง โอเคนะครับสวัสดีครับ